เสียงหาวอดใหญ่ดังนำขึ้นมาก่อนที่จะมีเสียงบิดขี้เกียจบิดตัวยืดเส้นยืดสายคลายความเมื่อยล้าที่ต้องนอนในท่านั่งปักหลักอยู่บนขัดห้างมาทั้งคืนการเดินทางเข้ามาในป่าครั้งนี้มีเป้าหมายอยากจะเรียนรู้ ฝึกวิชาการเป็นพรานและลิ้มรสไพรให้ถึงแก่นโดยป่าที่เหล่าพรานใหญ่พรานเล็กเลือกเป็นป่าดงดิบแล้งและป่าดิบเขา ทางตอนเหนือของประเทศอันไม่ไกลจากชายแดนเท่าไหร่นัก มักคุเทศรวมไปถึงคนแบกหามชำนาญการเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากเป็นชาวเขาสามชีวิตหากให้รวมพวกเราทั้งพรานใหญ่และพรานเล็กปาเข้าไปอีกห้าชีวิต รวมเป็นแปดชีวิตพอดิบพอดี ทว่าเป้าหมายมันไม่ใช่เพียงแค่เรียนรู้วิชาพรานสัมผัสไพรเพียงอย่างเดียวกระทิงหรือวัวแดงเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่พวกเราคนรักไพรอยากจะได้พบเจอสักครั้งเหตุว่าสามในสองของพวกเราเป็นคนจากเมืองกรุงดันด้นอยากริมรสไพรสักครั้งในชีวิตตัวผมเองเดิมทีก็เป็นพรานมือฉมังแต่ในป่าพื้นที่อันไม่คุ้นเคยเข้ามาในครั้งแรกนี้ก็คงต้องยกให้เซาะแจชาวเขามักคุเทศที่กล่าวในตอนแรกบทเรียนที่หนึ่งของวิชาพรานได้เริ่มต้นสร้างขัดห้างพักอาศัยหลบหนีจากภัยอันตรายก็ได้เรียนรู้มาแล้วในเมื่อคืนตามสายตาที่ผมเห็นพวกคนจากเมืองกรุงยังคงหลับเป็นตายไม่ยอมตื่นหลังพิงติดกับต้นไม้โดยเอาผ้าขาวม้าที่ได้จากเซาะแจและพรรคพวกแบกหามคนในหมู่บ้านเดียวกับเขามาพันผูกร่างเอาไว้ติดกับลำต้นเนื่องเหตุว่าในเมื่อคืนคนจากเมืองกรุงสามคนที่ว่าหนึ่งในนั้นหลับเพลินหลังจากโดนความเหนื่อยอ่อนเล่นงานจากการเดินทางทำให้เกือบจะตกร่วงขัดห้างที่สูงจากพื้นกว่าห้าเมตรหากล่วงลงไปคงไม่ใช่แค่เคล็ดขัดยอกเหมือนกับการตกเตียงไม่พิการก็บาดเจ็บหนักก็คงได้ตายเฝ้าไพรแห่งนี้คงไม่ต้องพูดถึงโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลจากสถานที่ต้องเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านของซ้อแจแล้วต่อด้วยการเดินเท้าอีกวันลงไปยังข้างล่างที่ชาวบ้านอาศัยต่อด้วยการขออาศัยรถของผู้ใหญ่ขับเข้าไปในเมืองเนื่องจากที่นั่นมีแค่อนามัยเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ครบครันอย่างที่รู้ๆกันพูดไปก็พานจะออกนอกเรื่องยาวเหยียดกลับมาที่ตอนนี้ดีกว่าตัวผมเองก็ไม่เข้าใจคนเมืองกรุงดูมีฐานะพวกนี้จริงๆใช้ชีวิตสุขสบายศรีวิไลแท้ๆกลับดันด้นทวินหาความยากลำบากอยากมาดูสัตว์อย่างกระทิงหรือวัวแดงในตามธรรมชาติทั้งๆที่สวนสัตว์ในเมืองก็น่าจะมีเพียงเจียดเศษเงินเล็กน้อยของพวกเขาเอาเถอะมันก็คงไม่ใช่สาระสำคัญหากว่าพวกเขานั้นไม่ให้เงินก้อนโต ในการจ้างพาในครั้งนี้พรานบุญพรานใหญ่วัยกลางคนนั่งคิดพลางมองเหล่าพวกคนจากเมืองกรุงเป็นจังหวะเดียวกันที่ขณะพรานบุญคิดอะไรเพลินๆเสียงปืนแก๊ปดังสนั่นลั่นป่าทำให้นักนิยมไพรรุ่นใหม่จากเมืองกรุงพากันสะดุ้งตื่นตะเกียกตะกายรีบหาต้นตอของเสียงพรานใหญ่เห็นสภาพได้แต่ส่ายหัวก่อนจะบอกว่า มันเป็นเสียงปืนคาดว่าน่าจะมาจากพวกเซาะแจที่ออกไปล่าหาอาหารระแวกนี้ก็มีกวางเก้งอยู่มากในตอนเช้าได้ยินเสียงร้องระงมหลังจากพรานบุญได้บอกอธิบายคนจากเมืองกรุงก็ดูเหมือนจะได้สติสำรวมในท่าทีเนื่องจากความเขินอายพวกเขาไม่รอช้าที่จะเช็ดน้ำลายอันหกหยดย้อยที่ยังอยู่ข้างมุมปากก่อนจะหันมาแกะผ้าขาวม้าที่ผูกร่างกับลำต้นไม้เอาไว้ คนจากเมืองกรุงหันถามกับพรานบุญเป็นมารยาทถึงการพักผ่อนอันหลับนอนว่าเป็นอย่างไรบ้างเนื่องจากพรานบุญเป็นผู้เฝ้ายามในราตรีทำให้พรานบุญตอบกลับว่า ครับ ผมก็นอนในช่วงผลัดแรกที่เหลือนั้นก็เป็นพรานเพิ่มผู้ช่วยของผมเป็นคนเฝ้ายามต่อมันเฝ้าตั้งแต่ห้าทุ่มจนเช้าเพียงแค่คนเดียวผมจึงได้หลับสนิทแล้วมาตื่นอีกทียามรุ่ง คนกรุงถามต่อด้วยความสงสัยหลังจากกวาดสายตาไม่เห็นพรานเพิ่มคนที่พรานบุญกล่าวถึงจึงเป็นหน้าที่อันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องตอบในข้อสงสัยว่าพรานเพิ่มคงออกไปช่วยเซาะแจหาอาหารหลังจากคนกรุงได้รับคำตอบก็ไม่ได้ถามอะไรต่อพากันปีนป่ายลงไปเบื้องล่างด้วยท่าทางทุลักทุเล หลังจากคนกรุงลงมาครบกันทุกคนพรานบุญก็ตามลงมาทั้งสี่เห็นว่าในตอนนี้กองไฟที่ถูกก่อจุดตั้งแต่เมื่อคืนถูกสุมไปด้วยเศษกิ่งไม้ไฟลุกเบาๆพอให้ปัดเป่าความหนาวเย็นจากอากาศยามเช้าเข้าไปได้บ้างทว่ามันก็ไม่ได้มีแค่กองไฟอันแผ่ขยายให้ไออุ่นเหนือกองไฟเล็กๆนี้ก็มีหม้อสนามถูกแขวนเอาไว้อยู่กับไม้ที่ทำเป็นราวคนกรุงทั้งสามต่างสงสัยว่าอะไรอยู่ในหม้อแต่ไม่ทันได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันก็ส่งกลิ่นลอยมาเตะจมูกผู้ที่ชะเง้อมองก่อนความหอมอันจรรโลงจิตเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟนั่นเองทั้งคนกรุงและพรานบุญต่างสูดดมกลิ่นของกาแฟที่กำลังต้มได้ที่เข้าลึกอย่างเต็มปอดใบหน้าอันอิ่มเอิบของคนกรุงแสดงออกมาให้ได้เห็นอย่างไม่เก็บแก้วสแตนเลสถูกแจกจ่ายกันอย่างครบครันก่อนที่พรานวัยกลางคนค่อยๆดึงหูหม้อสนามออกมาจากกองไฟ แต่ด้วยที่ตอนเทมันยากลำบากทำให้ต้องขอผ้าขาวม้าที่พวกคนกรุงใช้ผูกมัดตัวมาพันมือกันความร้อนจากหม้อสนามครานี้กาแฟก็ถูกเทลงภาชนะตามสัดส่วนไม่มากไม่น้อยและเหลือเพียงพอสำหรับทุกคนรวมไปถึงพวกซ้อแจและพรานเพิ่มที่ยังไม่กลับมาคนกรุงทั้งสามใช้มือโอบแก้วสแตนเลสที่มีกาแฟร้อนๆอยู่ข้างในขณะที่ว่าควันยังอุยอุยโชยขึ้นมาเพราะแก้วสแตนเลสที่แบกมามันมีความเย็นพอมารวมกับกาแฟร้อนๆทำให้ผิวแก้วอุ่นได้ที่พอดีเสียงนกป่าขับขานเจ้ยแจ้วดังดนตรีอันไพเราะสนอหูกับลมเย็นๆค่อยๆพัดมากระทบกายประดับประดาสีเขียวจากต้นไม้อันเขียวชอุ่มรอบกายทุกอย่างเขารวมกันขณะกำลังจิบกาแฟสีหน้าท่าทางของพวกคนกรุงที่เผยออกมามันยิ่งกว่าในตอนแรกที่ได้กลิ่นของกาแฟเสียอีกต่างจากพรานบุญนักด้วยที่คุ้นเคยกับบรรยากาศเหล่านี้ทำให้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ไม่นานเสียงฝีเท้าและเสียงพูดคุยท่าทางออกรถก็ดังเข้ามาใกล้ทั้งสี่เพียงแค่ได้ยินสำเนียงก็รู้แล้วว่าเป็นพวกเซาะแจไม่ผิดแน่ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากพุ่มไม้ที่ขวางทางถูกแหวกออกชายอีกสี่คนเดินมาร่วมวงนั่งล้อมรอบกองไฟพรานบุญสังเกตถึงความผิดแปลก คือเห็นว่าพวกเขาทั้งสี่ไม่ได้เอาอะไรติดไม้ติดมือมาจึงถามกับพรานเพิ่มในข้อสงสัยนี้ พรานเพิ่มชายวัยสามสิบต้นๆพรานเล็กจึงตอบสาเหตุว่าทำไมพวกตนกลับมามือเปล่าให้ฟังว่าอย่างที่พรานบุญรู้เสียงกวางร้องระงมอยู่ใกล้ๆทำให้ซ้อแจบอกว่าแถวๆนี้เป็นดงกวางจึงนัดแนะกันออกไปล่าหวังจะนำกลับมาเป็นมื้อเช้าและมื้อถัดๆไปแต่ถ้าว่าไปถึงกวางที่ได้ยินมันก็เป็นกวางตัวเมียที่กำลังคลอดลูกจะให้พรากมันที่กำลังเป็นแม่และดูจะเป็นการกระทำใจไม้ไส้ละกำเกินไป ก็เลยไม่ได้ล่าเมื่อมาถึงประโยคนี้พรานบุญผงพรวดถามขึ้นมาต่อทันทีตนได้ยินเสียงปืนหากไม่ได้ล่ามันแล้วยิงไปทำไมพรานให้ตกใจพากันตระหนกสิ้นคำครานี้ถึงตาของเซาะแจมักคุเทศชาวเขาเจ้าของปืนเขาเล่าว่าที่ตัดสินใจเหนี่ยวไกไม่ใช่เพราะจะล่ากวางเขาเห็นเสือดำทมิฬกำลังจดจดจ้องจ้องแม่กวางที่เพิ่งจะคลอดลูกเสร็จพอดีใจก็ไม่อยากให้ทั้งแม่ทั้งลูกตายแม้ว่าจะเป็นชะตากฎธรรมชาติของป่าแต่ก็อดไม่ได้ที่จะช่วยซ้อแจกล่าวด้วยภาษาเดียวกันแต่สำเนียงฟังยากตามถิ่นกำเนิดของเขาเองคนกรุงไม่รอช้าถามทันทีว่าเสือดำตัวนั้นตายจากพิษกระสุนเซาะแจหรือเปล่าทว่าแทนที่เซาะแจจะเป็นคนตอบพรานเพิ่มกลับเป็นคนตอบแทนว่า ชายชาวเขาแค่ยิงทรงๆเพื่อจะไล่เสือดำมันไปเท่านั้นกฎพวกชาวเขาที่นี่จะไม่ฆ่าถ้าไม่กินหรือเอาไปใช้ประโยชน์มันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อตั้งแต่บรรพบุรุษให้เคารพธรรมชาติคนกรุงร้องอ๋อทันทีระหว่างนี้เองซ้อแจก็พูดคุยบางอย่างกับพรรคพวกโดยใช้ภาษาชาวเขาซึ่งไม่มีใครฟังออกหลังจากพูดจบชาวเขาอีกสองคนผู้มีหน้าที่แบกหาบหันหลังไปล้วงตะกร้าที่หาบควานหาบางอย่างกระทั่งกลับมารวมกลุ่มโดยในมือมีท่อนไม้ไผ่ลักษณะผ่านความร้อนมาแล้วสังเกตได้จากเปลือกที่เป็นสีน้ำตาลและรอยไหม้สีดำ ชายชาวเขาสองคนไม่รอช้าแกะเชือกอันพันผูกท่อนไม้ไผ่ขนาดพอๆกับข้าวหลามแล้วก็เปิดออกเผยอาหารอันอัดแน่นอยู่ภายในลักษณะของมันเป็นสีเนื้อขาวๆผสมปนเปกับสมุนไพรอะไรสักอย่างคนกรุงที่ไม่เคยเห็นชี้ถามว่าสิ่งนี้คืออะไรซ้อแจไม่รอช้าที่จะนำเสนอว่าแอปอีฮวกเพียงแค่ได้ยินชื่อคนกรุงทั้งสามต่างมองหน้ากันด้วยท่าทางฉงนก่อนคนหนึ่งจะหันมาถามกับพรานบุญทางพรานใหญ่ก็ตอบกลับคำถามว่าให้ลองจิ้มดูมันก็คือลาบดีๆนี่เองนี่แหละ คนกรุงเมื่อรู้ว่าเป็นลาบก็ไม่รอช้าที่จะกินมันด้วยการใช้มือจกเข้าปากรสสัมผัสแรกคือความเผ็ดตามมาด้วยความเปรี้ยวเค็มพอเคี้ยวไปสักพักก็รู้สึกถึงความมันๆนุ่มๆเมื่อคลุกเคล้าผสมเข้าไปในปากกลิ่นเครื่องเทศกับรสชาติอันลงตัวทำให้คนกรุงผู้ได้ชิมต้องจกต่อเป็นครั้งที่สองเพื่อนอีกสองคนไม่รอช้าที่จะเอาเข้าปากกับเขาด้วยหลังเห็นว่าอาหารชื่อแปลกชนิดนี้ท่าทางดูน่าอร่อยยิ่งเมื่อกินกันไป สองถึงสาม คำเหล่าคนกรุงก็ชวนสนทนาถึงอาหารถามวิธีการทำหวังจะเอากลับไปบอกต่อพรรคพวกที่ไม่ได้มาริมรสอย่างน่าเสียดายซ้อแจเปิดปากเล่าวิธีการทำทันทีเขาลงรายละเอียดทุกขั้นทุกตอนอย่างไม่มีหวง แม้กระทั่งตอนหาฮวกเนื้อที่เอามาทำด้วยแน่นอนว่าในขั้นตอนนี้พวกคนกรุงต่างชะงักนิ่งสงสัยจึงทำให้เป็นหน้าที่ของพรานบุญต้องเฉลยว่าแอปอีฮวกก็คือลาบลูกออสหากแปลเป็นภาษากลางพวกคนกรุงได้ยินถึงกับทำสีหน้าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างทั้งหมดยกแก้วสแตนเลสที่ยังเหลือกาแฟอยู่ไม่น้อยดื่มพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายจังหวะนี้เองพรานบุญก็พูดจาติดตลกว่า เป็นไงบ้างล่ะได้ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองแท้ๆ พวกคนกรุงที่กำลังใช้กาแฟกลั้วคอกลืนกาแฟเสร็จก็หันมาตอบพรานบุญว่าจริงๆแล้วรสชาติมันก็อร่อยหากไม่รู้ที่มาที่ไปของมันสาเหตุที่ออกอาการเช่นนี้ไม่ใช่ว่ารังเกียจหรืออย่างไร แต่ไม่เคยกินเคยชินเสียมากกว่าแน่นอนว่าพรานบุญและคนอื่นๆเข้าใจดีไม่ได้คิดในแง่ที่คนกรุงกล่าวบอกกลับเป็นที่ขบขันกับท่าทางเมื่อครู่รู้ความจริงเสียมากกว่า โดยเฉพาะพวกเซาะแจที่กินของป่าเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นเหล่าคนกรุงก็หันมาคุยกับพรานเพิ่มพรานเล็กอายุน้อยว่าเหตุใดมาเป็นพรานขณะที่พวกเซาะแจกำลังเก็บข้าวเก็บของเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางทำให้พรานเพิ่มเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองไม่ได้รักการเรียนหนังสือเท่าไหร่นักประกอบกับเห็นพรานบุญออกล่าสัตว์พาผู้อยากลิ้มรสภายหน้าใหม่ไปตามสถานที่ต่างๆหาเงินจุนเจือเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ก็เลยอยากจะทำตามขอให้พรานบุญสั่งสอนวิชาคิดจะสืบต่อจากแก แรกๆพรานบุญก็ไม่ยอมรับตนเป็นศิษย์ยังเล่าไม่ทันจบพรานบุญก็พูดแทรกขึ้นว่าตอนนั้นเองยังเรียนจบแค่ป เจ็ด รีอ่านมาให้ข้ารับเป็นศิษย์การเป็นพรานใช่ว่ารู้เรื่องป่าพืชพันธุ์หรือสัตว์เท่านั้นความรู้อ่านออกเขียนได้มันก็ต้องมีซึ่งความรู้พวกนี้มันก็ได้จากที่ไหนไม่ได้นอกจากโรงเรียน สิ้นคำพอดีพรานเพิ่มก็พูดต่อทันทีว่าพอเถอะอาจารย์ย้ำคำนี้มาเป็นร้อยๆรอบแล้วหลังจากกล่าวกับพรานบุญจบพรานเพิ่มหันมาพูดกับเหล่าคนกรุงที่ถามต่อว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผมนั้นต้องจบมศห้าก่อนพรานบุญจะยอมสอนหลังจากนั้นแกไปไหนผมก็คอยติดตามแกไปตลอดช่วยเหลือและหาประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน หลังจากประวัติของพรานเพิ่มถูกซักเป็นที่น่าพอใจเวลาเดียวกันนี้ซ้อแจกับพรรคพวกเก็บข้าวของเสร็จพอดีกองไฟที่กำลังมอดซ้อแจก็จัดการเขี่ยดินกลบและเอากาแฟที่เหลือราดอีกทีหลังจากแน่ใจแล้วว่าไฟดับไปแล้วทุกคนก็แบกสัมภาระของตนขึ้นหลังออกเดินทางกันต่อ ระหว่างเดินเท้าย่างก้าวกันอย่างระมัดระวังอันเนื่องจากอุปสรรคตามธรรมชาติในป่าไม่ว่าจะหินก้อนเล็กก้อนใหญ่รวมไปถึงกิ่งไม้อันหักโค่นซ้อแจผู้ชำนาญพื้นที่เดินนำทางตามมาด้วยพรานบุญคนเมืองกรุงทั้งสามลูกหาบชาวเขาต่อหลังปิดท้ายด้วยพรานเพิ่มระหว่างทางมุ่งหน้าตามหาวัวแดงหรือกระทิงบทสนทนาเปิดเริ่มขึ้นจากคนเมืองกรุงที่สงสัยถามกับพรานบุญถึงเรื่องของพรานเพิ่มว่าเขานั้นจะไหวหรือไม่เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่พรานบุญผู้โดนถามหันหลังเหลือบมองชายผู้ถามก่อนจะพูดขึ้นว่า ไม่ต้องห่วงไอ้เพิ่มมันหรอกครับ มันยังหนุ่มยังแน่น อดตาหลับขับตานอนได้หลายคืน ตอนนี้ห่วงตัวพวกคุณก่อนดีกว่า พรานบุญกล่าวอันเนื่องจากเห็นสภาพของพวกนิยมไพรหน้าใหม่เดินกันคอตกหน้าซีดลิ้นห้อยกระทั่งเวลาล่วงเลยป่าไปเที่ยงวันตะวันอันร้อนแรงในฤดูร้อนส่องผ่านช่องว่างกิ่งก้านสาขาต้นไม้กระทบหัวและไหล่ของพวกคณะเดินทางยิ่งทำให้เพิ่มความเหนื่อยอ่อนโดยเฉพาะคนเมืองกรุงเหงื่อพวกเขาแตกออกมาเป็นเม็ดหยดย้อยตั้งแต่หัวชโลมใบหน้าไม่ต้องพูดถึงตามลำตัวเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเปียกชุ่มถึงขนาดว่าพากันถอดหมวกเอามาโบกสะบัดพัดให้ลมกระทบใบหน้าและแล้วคำบ่นบทสนทนาแรกหลังจากคำถามถึงพรานเพิ่มก็เกิดขึ้นอีกกล่าวถึงอากาศที่ร้อนเกินพอดีขนาดว่าป่าหนาทึบเพียงนี้ พรานบุญได้ยินก็รู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านี้ไม่ไหวแล้วจึงตะโกนเรียกเซาะแจผู้ขมีขมันเดินนำทางบอกจะหยุดพักสักครู่หนึ่งเซาะแจทำตามคำขอโดยไม่มีข้อโต้แย้งทันทีที่พรานบุญหันมาบอกกับคนที่อยู่ข้างหลังสีหน้าแห่งความปิติแสดงอย่างไม่มีปิดของคนจากเมืองกรุงแต่ละคนรีบหาที่พำนักพักพิงจับจองในจุดที่คิดว่าร่มรื่นที่สุด ประกอบกับรวมๆบริเวณนี้เป็นที่โล่งพื้นเรียบพอดีทันทีที่พวกคนจากเมืองกรุงได้หย่อนก้นเอนหลังเสียงผ่อนปรนลมหายใจดังให้ทุกคนได้ยินพวกเขาไม่รอช้าควักกระติกน้ำเดินป่าออกมาจากกระเป๋าแบกสัมภาระ ยกซดดื่มด้วยท่าทีรีบร้อนจนน้ำไหลล้นออกมาจากขอบปากทั้งสองข้างอันเนื่องจากกลืนไม่ทันพรานบุญที่เห็นก็พูดขึ้นว่า ใจเย็นๆอย่ายกกระดกดื่มเร็วขนาดนั้นค่อยๆจิบไม่เช่นนั้นจะสำลักและหากดื่มมากเกินไปจะจุกเอาพูดไม่ทันขาดคำชายคนหนึ่งในหมู่คนกรุงไอคอกๆแคกๆเสียงดังแล้วพรานบุญก็พูดต่อว่านั่นไงผมบอกแล้วอีกอย่างเราอาจต้องเดินทางกันอีกหลายวันต่างจากที่วางแผนเอาไว้เพราะตอนนี้ผมยังไม่เห็นรอยเท้าของวัวแดงหรือกระทิงเลยแม้แต่ตัวเดียว พวกคนกรุงได้ฟังก็ชะงักก่อนจะพูดว่าน้ำที่พวกตนเอามากับเสบียงมันมีไม่มากพอพอแค่สองวันตามแผนการเดินทางเท่านั้นแล้วจะทำอย่างไรต่อละทีนี้พรานบุญจึงตอบว่า นี่แหละที่ผมพยายามจะบอกให้ประหยัดน้ำเอาไว้หรือว่าพวกคุณจะถอดใจกลับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเงินมัดจำครึ่งหนึ่งที่เป็นค่าจ้างผมนั้นไม่คืนให้นะครับเหตุว่าตัวผมเองก็ใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ไปพอสมควรไม่ว่าจะจ้างคนนำทางลูกหาบข้าวของสำหรับการประทังชีวิตในป่า พรานบุญกล่าวบอกเหตุผล ซึ่งพวกคนกรุงก็เข้าใจดี ดูจากสีหน้าท่าทางก่อนบอกว่า พวกเขาไม่ยอมถอดใจง่ายๆ มาถึงกันขนาดนี้แล้ว ต้องไปถึงจุดหมายตามที่ได้วางวาดแผนเอาไว้ ขณะที่พรานบุญกับพวกนิยมไพรรุ่นใหม่คุยกันซ้อแจที่นั่งอยู่ข้างๆได้ยินบทสนทนา แม้จะไม่เข้าใจภาษาทั้งหมด แต่ก็จับใจความได้ถึงความกังวล เรื่องอาหารและน้ำ ชายชาวเขามัคคุเทศก์จึงบอกให้ทุกคนนั้นคลายกังวลว่า หากเป็นอาหารและน้ำไม่ต้องห่วง อย่างที่ได้บอก เก้งกวางแถวๆนี้ชุม มันมีอยู่ทั่ว ส่วนน้ำข้างหน้าก็มีหนองแม่ลึกอยู่ ห่างจากจุดนี้อีกไม่ถึงสิบกิโล หากเร่งฝีเท้า เย็นๆก็ถึง พวกนิยมไพรเมืองกรุงได้ยิน ใจชื้นขึ้นมาทันที รวมไปถึงพรานบุญและพรานเพิ่มด้วย จังหวะนั้นเอง พรานบุญก็พูดเสริมจากซ้อแจว่า เราอาจไม่ต้องอยู่ในป่านานตามที่ผมคาด เพราะที่ไหนมีแหล่งน้ำที่นั่นมักจะมีสัตว์ชุม และคืนนี้พวกเราจะทำขัดห้างซุ่มโป่งกันอยู่ที่นั่น พวกคุณทุกคนจะได้ใช้วิชาพรานหลังจากได้เห็นพวกผมนั้นทำขัดห้างเมื่อคืนก่อน พวกคุณจะต้องทำขัดห้างและก่อกองไฟกันเอง โดยที่พวกผมกับเซาะแจจะเป็นเพียงแค่คนยืนดูเท่านั้น พวกนิยมไพรได้ยินไม่ได้มีสีหน้าที่กังวล ต่างออกไปก็คือตื่นเต้นจนพูดคุยกันเสียงดัง ด้วยใจอันฮึกเหิม เมื่อรู้ว่าอาจจะได้เห็นวัวแดง หรือกระทิงเร็วกว่าที่คาด ความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้ง ทั้งหมดออกเดินทางกันอีกครั้ง กระทั่งมาถึงหนองแม่ลึกในช่วงเวลาเย็นๆ ตามที่ซ้อแจได้คาดการณ์ แต่ทว่าเมื่อมาถึงตามที่ซ้อแจได้ประกาศบอก พวกนิยมไพรหน้าใหม่ ถามถึงหนองน้ำที่มันควรจะมี เหตุว่าเห็นแค่หลุมกว้างๆ แค่ สิบถึงสิบห้า เมตร กับความสูงที่เลยตะตุ่มมานิดเดียว กะเกณฑ์ตามสายตา ซ้อแจกล่าวตอบด้วยใบหน้าสลดว่า หลุมที่เห็นเบื้องหน้า นั่นแหละคือหนองแม่ลึก สิ่งที่คาดก็ไม่เป็นดั่งหวัง หนองแม่ลึก อันต่างจากชื่อแห้งขอด ดับความหวังของพวกนิยมไพรทันที เอาล่ะครับ ตอนหน้าจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดกดติดตามเอาไว้ ถ้าท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม รักท่านผู้ชมมากๆนะครับ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่